สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเซลล์ส้มสมชายคาร์เซ็นเตอร์ชลบุรีนะคะ วันนี้เนาะส้มก็มีรถเข้าใหม่มารีวิวอีกเช่นเคยนะคะ กับเจ้าตัวนี้เลย Toyota Revo 2.4J ตอนเดียวนะคะ ซึ่งคันนี้ก็เป็นรถปี 2016 นะคะ เอาใจสายบรรทุกนะคะ พ่อค้าแม่ค้าห้ามพลาดเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าถูกใจรถคันนี้ไหมคะรถคอกสีส้มคันนี้นะคะ บอกเลยนะคะ ราคาเบาๆ ราคาอยู่ที่ 359,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะส้มก็ขอฝากช่องทางการติดต่อของส้มด้วยนะคะ เบอร์โทรเนาะ 0821489255 นะคะ หรือจะเข้าไปติดตามเพจของเราก็ได้นะคะ รถมือสองสมชายคาร์เซ็นเตอร์ชลบุรีนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ วันนี้ส้มก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ